ที่อยากฝากพี่น้องสื่อมวลชน ไปประเด็นที่สองครับและเป็นประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่องของการ ทุจริตการจำนำข้าว ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากที่สุดของประเทศขณะนี้ ผมต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า งบประมาณของประเทศที่สูญเสียไป สี่แสนห้าแสน ล้านนั้น จะไม่ ส่งผลร้ายเท่ากับการที่ โครงการนี้มีการทุจริตคอร์รัปชันทุกขั้นตอน และที่ทุจริตคอร์รัปชันมากที่สุดขณะนี้ก็คือการ สวมสิทธิ์เวียนเทียนข้าว การสร้างเป้าส่งออกลมหรือเป็นเป้าส่งออกสีขาวของกระทรวงพาณิชย์ การอ้างการส่งออก เจ็ดจุดสามสองแปด ล้านตัน ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วในขณะนี้ยังไม่มีการส่งออกข้าวในลักษณะรัฐต่อรัฐหรือ จี ทู จี เลย ท่านไม่สามารถปิดบังความจริงได้เพราะว่า ในวงการการค้าข้าวในตลาดการซื้อขาย ในการขนส่งนั้นไม่มีบันทึกหรือสถิติการส่งออกข้าวจำนวนมากขนาดดังกล่าว แต่ที่น่าเสียใจไปกว่านั้นก็คือว่า คุณยิ่งลักษณ์ ทำเหมือนกับไม่รู้เรื่องรู้ราว และพยายามกล่าวอ้างจากแหล่งข่าวว่า จะให้ทีมงานของนายกรัฐมนตรีนั้นไปเค้นเอาข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์ ผมไม่ทราบว่าพวกท่านเล่นเกม อะไรกันอยู่ เพราะ นายกรัฐมนตรีครับ ก็คือประธานของคณะกรรมการ นโยบายข้าวแห่งชาติ นายกรัฐมนตรีเป็นประธาน รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นรองประธานกรรมการ และภาระหน้าที่ ของคณะกรรมการชุดนี้ก็ระบุชัดนะครับ เสนอนโยบายยุทธศาสตร์ข้าวต่อคณะรัฐมนตรีทั้งระยะสั้นระยะยาวเพื่อให้การจัดการข้าวสอดคล้องกันทั้งระบบ ข้อสองก็เขียนว่าอนุมัติแผนงานโครงการและมาตรการเกี่ยวกับการผลิตและการตลาดข้าว ผมไม่แน่ใจว่าท่านนายก ลืมหรือท่านนายกไม่ทราบว่าตัวเองดำรงตำแหน่งนั้น ท่านถึงต้องขอ ข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์ครับ และแม้ท่านนายกจะไม่ได้เป็น ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการชุดนี้เนี่ยท่านก็เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศ ข้าวสักกิโลหนึ่งถ้ามีการทุจริตข้าวสักกิโลหนึ่งถ้ามีการเวียนเทียน นายกรัฐมนตรีก็ต้องทราบก็ต้องรู้ แต่นี่ข้าวเป็นล้านล้านตันครับ ถูกสร้างออเดอร์ลมสต็อกลมเวียนเทียนข้าวกลับเข้ามา โดยไม่มีการส่งออก ผมถึงได้เรียนว่านี่เป็นการทุจริตคอร์รัปชันบนเงินภาษีประชาชนโดยอ้างเอาความเดือดร้อนของเกษตรกรชาวนา มาเป็นช่องทางการทำมาหากิน และ ถ้ากระทรวงพาณิชย์ จะยืนยันนะครับ ว่ามีการส่งออกข้าวได้จริง ผมขอท้าสองสามข้อเท่านั้นนะครับ ประเด็นที่หนึ่ง ในเมื่อท่านบอกว่าท่านไม่อยากเปิดเผยเรื่องราคาเพราะจะกระทบกับเรื่องของความสัมพันธ์ของแต่ละประเทศในการสั่งซื้อ ผมขอให้กระทรวงพาณิชย์เปิดเผยแค่ หนึ่ง ประเทศที่มีคำสั่งซื้อ และจำนวนข้าว ที่มีการส่งมอบจริง สอง วันที่ท่านได้ส่งออกข้าว ไปยังประเทศดังกล่าว สาม คำยืนยันจากประเทศ นั้นๆหรือแต่ละประเทศที่ท่านมีสัญญาส่งออกว่าเขาได้รับข้าว ตามจำนวนที่ได้มีการกล่าวอ้างจริง ไม่ต้องเปิดเผยราคาก็ได้ครับ ถ้าคิดว่าเปิดเผยไม่ได้ไม่เป็นไรผมไม่เอาผมเข้าใจ แต่เอาแค่ตรงนี้ ว่าขายให้ใครขายไปเมื่อไหร่ขายเท่าไหร่ ในจำนวนปริมาณถ้าบอกได้ก็ถือว่ากระทรวงพาณิชย์ทำงานสำเร็จแต่ถ้าพวกท่านเปิดเผยไม่ได้ ก็เป็นการ ส่งออกสีขาว หรือส่งออกลมของพวกท่านครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมอยาก เรียกร้องไปยังกระทรวงพาณิชย์ ให้ดำเนินการทำความกระจ่างให้เกิดขึ้นกับสาธารณะ มิฉะนั้นแล้วโครงการนี้จะเป็นโครงการที่เป็นไปอย่างที่เขากล่าวอ้างครับว่า รัฐมนตรีคลังโกหกสีขาว รัฐมนตรีพาณิชย์ก็ส่งออกสีขาว ประเทศถึงคราววิบัติแน่นอน